ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักยิงปลาทุกท่านและนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ก็ เอาเจ้า red dot มาออกโรงอีกแล้วนะครับเพราะว่า แดดโจ้งโล่งเลยฮะ ฝนไม่ตกนะครับก็เลยใส่ได้ นะครับก็มาหายิง ชะโดช่อนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูแถวนี้ครับ บางทีมีช่อนเข้านะ ไปวันนี้บรรยากาศบรรยากาศดีครับวันนี้ เดี๋ยวเรารีบไปนั่งดีกว่า เดี๋ยวลมมันมานะครับผม บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ร้อนดี เฮ้ยปลานิลนะปลานิล นิลใหญ่ ลอง ลองไปแล้ว โดน หรือเปล่า เหนื่อย เอาโดนครับ โดนไหมอ่ะไม่โดนหรอ ให้โดนดิ เฮ้ย เฮ้ย ลองมาใต้น้ำเลย ได้เปิดกล้อง เฮ้ยได้เปิดนี่วะ เห็นลางๆครับผม และผลงาน red dot อีกแล้วฮะ เกือบเปิด red dot ไม่ทันครับเกือบมันไปนู่นแล้ว เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมา ไซส์สวย ไซส์ก็ประมาณครึ่งโลครับ ประมาณนี้ ลูกดอกนะครับผมจะบอกหัวพอกสิบเซนนะครับ นี่ ปลานิลตัวแรก เกือบไม่โดน นึกว่าไม่โดนละ เห็นมันเงียบเห็นมันนิ่งนะครับ ขออนุญาตม้วนกัน โอ้ลมมาแล้ว ใส่อะไรดีวะไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไอ้นี่มานะครับ ไม่ได้เอาไอ้ถุงมา ใช้ยังสวย จ้อเลยโดนเต็มๆตรงนี้นะครับตรงขี้อยู่ดีเลยฮะ โอเคครับรับชมกันต่อเดี๋ยวขออนุญาต ทำอะไรเสร็จก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูลมด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็มีนะยิงปลาอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยปลานิล สวยๆเลย หลายตัวเลยวะ มันยิงไงวะเนี่ยไกลเกิน ไม่โดนเหรอ ไม่โดนครับ หลายตัวจัด อืมมีก้อนกระติดเดียว ไม่ไปสักที มาตอนนี้เปลี่ยนต้นนะครับ มาต้นสูงของเรา ตรงนู้นมัน ไม่ขึ้นเลยนะครับเงียบเลย เตรียมดูเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ เหมือนปลามันรู้อะรู้เยอะ เหนื่อย ชะโดน่าจะขึ้นอยู่มั้งแถวนี้ โอ้โห นี่ เดี๋ยวขอฟันไอ้นี่ลงมา ขอเลยว่าเกะกะจริงๆ โอเค โล่งเลยฮะทีนี้ มันชอบขึ้นตรงเสาอะ <coughs> ดูก่อนนะครับถ้ามันขึ้นอีกเดี๋ยวเรา ค่อยหันไปทางมันแล้วกัน ปลามันอยู่แถวๆข้างในโน่นนะครับ มันไม่ขึ้นยังไงเราก็ย้ายไปเรื่อยนะเราก็ อันนี้นะ ย้ายไปเรื่อยจนแบบ ไปเห็นตรงที่มันขึ้นเยอะๆเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ขึ้นเลยครับแถวนี้ เงียบเลยแต่ตอนน้ำน้ำตื้นอ่ะขึ้นเยอะนะครับปลา แต่นอนตอนน้ำแห้งแห้งลงก็เห็น พวกตอไม้อะไรเงี้ยขึ้นเยอะมาก ปลาช่อนนี่ตัวเท่าแขนอะโลฝ่าทั้งนั้นเลย หัวปลาปะนะ เห็นปลานิลใหญ่ๆล่องมาสักทีเนาะ ช่อน ช่อนจิบยิงไม่ทันมันนะ จิบแบบเบาๆเลยครับผมตัวนี้ ช่อนตัวใหญ่ด้วยเนาะ ใช้โลฝ่า โลครึ่งนั่นแหละผมว่า จิบโคตรเบาฮะ เสียดายมองไม่ทันนะ เฮ้ยยิงไม่ทันมัน มองมาเห็นมันกำลังลง ยางก็ ข้างละสี่ด้วย เทพละ บ่ายยี่สิบเอ็ด มีฟอง ฟองปลาไล่กัดปลาเล็กหรือเปล่า แดดบดก่อน เวลาแดดมันบดนี่ผมแบบโอ้โคตรเกลียดเลย มัน เรากำลังเกิดอะมันตัดบทซะก่อนอะอะไรเงี้ย อู้ อู้อู้ อะไรกัน โคตรมัน ได้ไหมครับ ขึ้นเยอะไหมครับทางนู้น ไปนี่ ช่อน โดนโดนโดน ไม่ใช่นะไอ้จะหลุด ไม่หลุดครับไม่หลุด ยังอยู่ยังอยู่ มา พันอะไรวะเนี่ย โอเคช่อนปะ ช่อนครับ นะครับเมื่อกี้นี้กล้องดับนะครับผม มันก็เลยตัดบทไปเลย นี่นะครับตัวนี้ไซส์สวย น่าจะเกือบโลได้ครับ ปลานิลโอ้ชะโด มันล่องมาแถวๆริมตะฝั่งนะครับนี่ โอ้ตัวใหญ่ก่อนตัว เมื่อเช้าเยอะเลยครับตอนที่เราได้ตัวแรก นี่ครับ เข้าท้องเต็มๆตัวนี้ ตัวที่สองครับ มาละ เหนื่อย กล้องดับก่อนเสียดายมากเลย นี่ครับตัวนี้ สวยๆโอเคครับเดี๋ยวรับชมกันต่อครับ เมื่อกี้นี่จิบครับตัวใหญ่เลย ต้นนี้เราไม่ได้มานานมากนะครับ จิบตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนะครับ รอดูว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่า ตัวใหญ่มากครับ จะดู ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะ แต่เห็นตัว น่าจะ บอกบอก บอกน้ำหนักไม่ได้อะ ต้องยิงก่อน ขึ้นใกล้ๆแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกนะครับ สอง ไม่ขึ้นแล้ววะ ปวดมันใหญ่จังวะทุกคน โอ้ โห อือหือ ยิงเฉียดหัวมัน ขึ้นเร็วลงเร็วอยู่ ปนิน นินนะนินจิบ โอ้ยชะโดไม่ใช่นินไอ้เหี้ย หน้าเหมือนปนินเลย ก็โอเคแล้วผมวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้แหละทุกคน ก็ได้ปลานิลสองตัวนะครับผม ก็พอโอเคนะครับ ใส่ red dot มาก็ถือว่าโอเคนะสุดยอดเลยนะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับว่า เราจะมายิงปลาหรือตกปลากันแน่นะครับผมก็เจอกันครับในคลิปหน้าวันนี้ก็พอแล้วนะครับผมกลับลากันเพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับทุกคน let's go ฝากไปด้วยนะครับ red dot